อ่ะก็พูดถึงวันนี้มาร่วมงานอะไรไงคะ
ค่ะ วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆศิลปินค่ะ งานคมชัดลึกค่ะ
เออวันนี้เป็นไงบ้างงานเขาจัดยิ่งใหญ่อลังการเลย
ยิ่งใหญ่ค่ะ ครั้งแรกเลยตื่นเต้นมากๆเลยทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
เอออันนี้วันนี้เรามาเราได้แอบเชียร์ใครเป็นพิเศษยังไงไหมคะ
ไม่มีค่ะ ก็ชื่นชอบทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อืม เอออ่ะ
ค่ะ
ในฐานะที่เคยอยู่เพชรบ้านแพงมาน้องได้รางวัลดีใจไปกับน้องด้วยไหม
ดีใจมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้ก็โพสต์รูปลงไปในโซเชียลค่ะ Facebook ดีใจกับน้องค่ะ น้องเก่งมากๆเลย
อ่ะ
สำหรับเราน้องมาไกลไหมคะ
ถือว่าน้องมาไกลมากๆนะคะ เพราะว่าพ่อๆแม่ๆ FC เยอะมากดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็บอสโจด้วยค่ะ
อืม
อืมอ่ะถามถึงประเด็นล่าสุดเนาะที่เราได้มีการเข้าไปกราบขอโทษพ่อโจ
ค่ะ ค่ะ
อยากถามความรู้สึก moment ณตอนนั้นหน่อยลูกเป็นยังไงอะไรยังไงถึงได้ตัดสินใจที่แบบหอบพวงมาลัยไปหาพ่อโจคะ
คือก็ได้คุยกับบอสอยู่แล้วว่าถ้าปิดวง
อืม อืม
ก็จะมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะ
แล้วทีนี้ก็จะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะ
อืม
ตั้งแต่ออกจากวงไปอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เป็นเวลาที่เหมาะสม บอสก็โอเค
อืม
งั้นเรามาคุยกันบอส
อืม
ก็คุยกับบอสเป็นที่เรียบร้อยค่ะ บอส แล้วก็ซอนุชนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
อืมณความรู้สึกณ
ซอนู
ค่ะ
ตอนนั้นที่เราเข้าเอาพวงมาลัยเข้าไปกราบรู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็นความรู้สึกที่ คือมันก็ ตื่นเต้นอะพี่
อืม
มันพูดไม่ถูก เพราะว่า คือรอจังหวะเนี้ยมานานมาก เพราะว่าบอส แล้วก็วง คือ คิวงานเต็มอยู่แล้ว แน่นอยู่แล้ว ก็รอจังหวะเวลาที่จะไปคุยกับบอส ขอบคุณบอสโจนะคะ แล้วก็ซอนุชค่ะ ที่ยังเมตตาหนูอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ที่หนึ่งเดี๋ยวพี่ก้อยก็อาจจะได้กลับมาเพชรบ้านแพงอืม
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ที่แรกว่าจะเข้าไปหาบอส แล้วทีนี้มันเดินไปยาก เดี๋ยวบอสออกมาน่าจะได้คุยกันอยู่
อืม
เออ
ค่ะ ใช่
พี่ถามย้อนสักนิดนึงว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะที่เราโดนคอมเมนต์โดน drama เรา heal ใจตัวเองยังไงให้มันผ่านตรงช่วงเวลานั้นมาได้ไงเออ
นั่นแหละมันยังไม่ได้อธิบายสักทีอย่างเงี้ยมันต้องรอปิดวง
เออ
ฮีลใจยังไงก็คือส่วนมากก็ไม่ค่อยเข้าไป
ไม่ค่อยเสพอืม
ค่ะไม่เสพ เพราะว่าเอาตรงๆหนูเป็นคนเครียด แล้วมันมีช่วงหนึ่งอาจจะเป็นแบบ
อืม
มันอยู่กับตัวเองเยอะอะพี่ มันอยู่แต่ในห้องไม่ค่อยได้ไปไหนใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแบบ เป็นอาการที่แบบเครียดๆแบบอยู่ดีๆก็แบบเหมือนเราอยากจะร้องไห้ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า
อืม
เราไม่สามารถที่จะพูดให
อืม อืม
ทุกคนเข้าใจได้อา
้คนใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ผ่านมาได้ก็
อืม
ดีใจมากๆค่ะ
ณตอนนี้คือที่ได้เข้าไปเคลียร์ใจกับพ่อโจซอนุชก็คือ
ค่ะ
feedback สบายเราก็สบายใจโล่งใจไหม
ค่ะเพราะว่ายังไงเราก็ทำผิดค่ะ
อืม
ตรงออกบอกตรงว่าเราก็ทำผิดที่ลงกลางคัน แต่นานมาแล้วบอส ใจดีมากๆค่ะบอสยังเมตตาหนูอยู่ค่ะ
อืมอืม อืมอืม
อืม
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกยังไงกับความเมตตาที่บอสมอบให้กับเราที่แบบว่าเหมือนแบบ <tsk> คือก็คือณตอนเนี้ยล่าสุดก็คือที่ได้การสัมภาษณ์บอสโจเนาะบอสโจก็บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ยิน
ค่ะ
อืมยินดีแล้วก็ว่าใช
ดีแล้วก็พร้อมที่จะร่วมงานกับเราด้วยในอ่นาคต
ใช่ค่ะก็บอกบอสว่าเรียกใช้หนูได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
เออ
อืม
แต่ณตอนนี้ก็เหมือนคนยังหาสาเหตุไม่ได้นะว่าอะไรที่ทำให้เราลงจากวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
อันนี้เราพอจะบอกได้ไหมหรือว่าเก็บไว้
มันนานมาแล้วไม่ขอพูดได้ไหมคะ
อืมอืมอืม
อืมณตอนนี้ก็ถือว่าเคลียร์ใจกันเรียบร้อย
ค่ะใช่
อืม
สามารถร่วมงานกันได้
ค่ะ ค่ะ
เราวางเส้นทางของเราต่อไปยังไง
เออ
ตอนนี้ก็ ขอเป็นศิลปินอิสระก่อนค่ะยังอยู่กับตัวเองอยู่ค่ะให้เวลาตัวเองก่อนค่ะ
อืม อืม อืม
อืมพี่ถามนิดนึงการที่เรามีค่ายเนาะกับการที่เราออกมาเป็นศิลปินเดี่ยว
ค่ะ
ความเขาเรียกอะไรความยากง่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหางานดีลงานหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงไหมอะ
ก็แตกต่างนะคะพี่เพราะว่าถ้าไปกับวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีงานเรื่อยๆมีงานทุกวันใช่ไหมคะ
อืม อืม
อืม
แต่ถ้าออกมาแบบนี้แล้วก็มันก็ยากหน่อยอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วณตอนนี้งานเราเยอะไหม
ก็พอมีบ้างค่ะยังมีเรื่อย
อืม
ส่วนมากจะเป็นงานโชว์หรือว่ามันเป็นงานอะไร
ๆงานเต็มวงอะค่ะพี่ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้มีแผนจะไปทัวร์ต่างประเทศหรืออะไรยังไงอย่างนี้บ้างไหม
ไปมาแล้วค่ะเดื
อ๋อ
อนนี้ค่ะเดือนนี้ไปมาแล้วไปไต้หวันมาค่ะ
อืมไปมากี่วัน
ไป2 วันค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะพี่น้องที่อยู่ไต้หวันค่ะ
อืม อืมอืมแล้วก็รู้แล้วหลังจากนี้มีแผนที่จะไปแบบประเทศไหน
ยังไม่มีค่ะรอจ้างอยู่แต่ว่าแว่วๆมาได้ยินว่า
อีกไหม อ่า
น่าจะเป็นช่วงปีใหม่ เขาจะจ้างไปลอนดอนนะคะแต่ว่าก็รอดูเจ้าภาพทางนั้นก่อนว่ายังไงอะค่ะใช่ค่ะ
อืม เออ อืม อืม
อืมอ่ะ
แล้วตอนนี้งานในไทยก็คือยังรับปกติ
ยังรับปกติค่ะ
เออ
เมียนอกสมรสก็ร้องได้นะคะ
เออ
เออ
<chuckles> ค่ะ
พ่อโจก็บอกว่าคือทางเพลงพ่อก็ให้ได้
ค่ะ
ร้องได้ปกติเลยทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ อยากบอกว่าเพลงเมียนอกสมรสเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทำให้คนรู้จักก้อยชาลินีค่ะเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม
ขอขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยนะคะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
อืม
ฝากผลงานเราดีกว่า
ฝากผลงานหน่อยฝากในทุกเส้นทางที่หลังจากนี้เราจะเดิน
ค่ะ
คนอยากจ้างจ้างที่ไหนขายของเต็มที่เลยค่ะ
กับแฟนๆหน่อยลูกเออจ้างที่ไหนแล้วยังไงขายของเลยลูก
ขายของนะคะ <chuckles>
เอาขายเลย
เออ อ่ะช่องทาง
หลังจากนี้ก็คือก็รับงานได้แล้วนะคะรับงานได้ทั่วประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
อืม อืม
สามารถจ้างได้ที่โปรไฟล์ Facebook หรือ TikTok ได้ค่ะแล้วก็เดือนหน้าจะปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ค่ะเป็นเพลงเศร้าห่องไหค่ะ
อืม เออ
อ่า
เป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกค่ะอินดี้ผสมหมอลำเพลงนี้จะฉีกแนวหนูไป นิดนึงนะคะ
เออ
เพราะว่าทุกคนได้ยินมาก็จะแบบเพลงเศร้าเพลงหวานแต่ว่า
เออ
บทเพลงนี้คือเป็นเพลงแบบจังหวะสนุกสนุกเปลี่ยนจากบุคลิกนิดนึงค่ะ
มันฉีกตัวเราเลยเหรอ
ฉีกตัวเราค่ะแต่ว่ายังคงความเป็นหมอลำอยู่
เรากลัวว่า feedback มันจะแบบ
เออ
กลัวว่า feedback จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูค่ะ
เออ
ก็อยากแหวกแนวบ้างนิดนึงค่ะ
แค่ได้ลองเนาะเออ
ค่ะแค่ได้ลอง <chuckles>